อ่าเจฟคะเป็นไงบ้างคะงานเขาดาวน์
ครับผม ก็ดีครับผมที่อยากจะได้แบบใช้ช่วงเวลาปลายปีกับคุณวาสาวทุกคนเนาะที่นี่เพราะว่าจริงๆในช่วงปีใหม่เราก็ไม่อยู่ไทยนะฮะก็มีโอกาสไปที่เกาสงครับผมก็เลย
อ่า
เป็นโอกาสที่เราจะได้มาใช้ช่วงเวลาที่เขาดาวน์แบบ ก่อนเขาดาวน์สัก2วันเขาดาวน์หลอกๆนะฮะกับผมเองครับผม
แต่โดยปกติแล้วความพิเศษของเขาดาวของเจฟแต่ละปีเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆปีที่แล้วเราจะได้แบบเขาดาวน์กับเพื่อนๆเนาะเป็นบนเวทีอะไรเงี้ยเป็นปีนี้เป็นครั้งแรกที่เราเขาดาวน์แบบหลายๆที่ <laughs> หลายๆที่อันนี้เขาดาวน์ก่อนแล้วก็มีเขาดาวน์ที่หลายประเทศอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เขาดาวน์ต่างประเทศด้วยครับ
หลายๆที่ แล้วแต่เตรียมตัวแล้วใช่ไหมว่าคือปีนี้ต้องมีคนขอให้อวยพรปีใหม่เยอะแยะ
ก็จริงๆผมเตรียมมาแล้วผมเตรียมให้ทุกสื่อแล้วไม่เหมือนกัน
เอาจริงเหรอ
<laughs> เพราะครั้งที่แล้วแบบเยอะมาก
เดี๋ยวมีคนเช็คเดี๋ยวมีคนเช็คนะห้ามซ้ำ
ครับผมครับผม ครับ
ห้ามซ้ำแล้วโชว์เป็นยังไงบ้างเตรียมโชว์อะไรยังไงบ้างคะ
ครับ เตรียมจริงๆเตรียมโชว์แบบจริงๆทุกโชว์ผมไม่อยากให้มันเหมือนกันอยู่แล้วโชว์เขาดาวก็จะไม่เหมือนกันโชว์เขาดาวก็จะมีความด้วยความที่อย่างเราจะเห็น stage มันเป็น360องศาใช่ไหมครับก็แค่นั้นก็มันแล้วอ่ะรู้สึกว่ามันแบบมันไปได้ทั่วถึงจริงๆอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไง
วันนี้ก็โชว์พลังเสียงด้วย
<laughs> ครับผม
มันจะเป็นโชว์พลังเสียงหรือจะเป็นความสนุกอะไรแบบแนวไหนของเจฟวันนี้
มันก็จะเป็นความสนุกในสไตล์ของผมอะฮะมันก็ไม่รู้ว่าสนุกยังไงต้องมาดูเอง
ไม่สด
ครับผม
อ่ะถามอัปเดตงานเรานิดนึงดีกว่าปีหน้ามีอะไรบ้างเอ่ย
ครับ ปีหน้าก็จะมีหนังนะครับผมชื่อ The Marriage ครับผมแล้วก็จะมี อัลบั้มแล้วก็มีทัวร์ที่เป็น 6 เมืองครับผมแล้วก็ จะเป็น ตอนช่วงเดือน 3 ก็จะมีซีรีส์กับน้องบาโค้ดชื่อ Together ครับ
อ่าฮะมางานแน่นตลอดปีอีกแล้ว
ครับก็โอเคครับใช้ได้ฮะ
แต่ที่สำคัญก็คือไปแบบ World Tour ด้วยใช่ไหม
ครับผมใช่ก็เรียกว่า Asia tour ไปเมืองนู้นเมืองนี้ครับผม
อาเอเชีย เตรียมอะไรยังไงบ้างเอเชียเราพร้อมถึงแค่ไหนแล้ว
ก็เราตอนนี้ช่วงเตรียมตัวแบบเรื่องทัวร์ก็จะมีเยอะนิดหน่อยเรื่องรายละเอียดทัวร์เพราะว่าในแต่ละโชว์อ่ะเราก็แบบอยากให้มันพิเศษอะไรเงี้ยแล้วก็ แต่ละโชว์ก็จะต้องมีความพิเศษของมัน เพราะเราไปแต่ละเมืองเนาะมันจะมี culture ที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็อยากจะแบบให้มันออกมาดีที่สุดครับ
โอ้แสดงว่าเราดูเลยแต่ละประเทศเนี่ย culture ยังไงแล้วเราเตรียมไปตามนั้นเลย
ก็จริงๆก็ตามเมืองที่ไปเนี่ยตามเมืองที่ไปแบบเพราะว่าคือ สวัสดีครับผม <laughs> ครับผมก็นั่นแหละอยากให้มันพิเศษในทุกที่ที่ไปมากกว่าแบบเราไปแบบรู้สึกว่าอันนี้ต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเออ
มีกี่ที่คะเอเชียทัวร์6
6เมืองครับผม
เมืองเตรียมสวิตช์ผสมภาษาใดๆเลย
ใช่ ก็พยายามฝึกไปแล้วเพราะว่าแต่ละภาษาก็มีความยากในของมันแต่ว่าเวลาเราอยู่บนเวทีเราก็อยากจะสื่อสารกับเขาในภาษาที่เขารู้สึกคุ้นเคยอะไรเงี้ย
เราคล่องภาษาไหนสุดที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษภาษาไทย
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ โอ้โห นี่ผมไปอินโดมา ไปจีนมาผมว่าจีนน่าจะ จะได้แบบ
อ่า
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
อ่าอันนั้นคุณก็ต้องชินอยู่แล้วไหมเออ
ถ้าถามว่าห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ยพอได้
เอ้ย <laughs>
ครับผม
ประโยคไหนเด็ดๆประโยคเด็ดๆของเราในแต่ละ
เชื่อสัวใจไหน
เออ
ห้องน้ำอยู่ไหน นะครับผม
อันนี้คือเรื่องจริง
จริงๆแบบชามเต้าอะไรบอกว่าอาหารมาแล้วอะไรเงี้ยตอนอยู่ในหอพูดบ่อยไงอะไรเงี้ยครับผม
สำคัญสุด
ครับ
ต้องมีคำพิเศษหรือเปล่าเหมือนเวลาศิลปินแบบว่าต่างประเทศมาไทยก็ต้องให้พูด
ครับผม
แบบว่าคำไทยตอนนั้นที่กำลังฮอตฮอตอะไรเงี้ยเออเราเตรียมไหมว่าเดี๋ยวเผื่อต้องไปโดนเจอพูด
ครับผม ก็ต้องมีนะผมคิดว่าต้องมีนะแต่จริงหัวไอ้หนีเหมือนไปก็จบเลย
เออชนะทุกสิ่งใช่ป่ะ
ครับผม
เออ ทำอัปเดตซีรีส์นิดนึงสิพอเราใกล้ที่จะแบบเหมือนแฟนๆรอคอยเนาะอันนี้ก็คือได้ดูแน่นอน
ครับ ได้ดูแน่นอนแล้วก็จริงๆเมื่อวาน เพิ่งถ่าย MV เพลงใหม่จบด้วยครับผมก็เป็น MV เพลงที่แบบมีความเป็น cinematic มากอะมีความเป็นหนังมาก
อ่า
แล้วแบบเราอยากให้ทำมันเป็นแบบหนังจริงๆแบบรู้สึกว่ามันเหมือนดูหนังเรื่องนึงอยู่อะไรเงี้ยแต่ในขณะใช่เพราะด้วยความเพลงมันมีความ
ยิ่งใหญ่แน่นอน
cinematic มากอะไรเงี้ยมีความเป็นหนังมากก็เลยอยากให้มันแบบเข้าคู่กันไป
อ่าฮะแต่ว่าก็ถ่ายที่นี่จริงๆคือเป็นเพลงของซีรีส์
ถ่ายที่นี่แต่จะดูเหมือนว่าเอ้ยถ่ายที่ไหนกันแน่มันทำไมมีที่แบบนี้อยู่ด้วยเหรออะไรเงี้ย
หนาวอะไรอย่างนี้เลยเปล่าหนาวเลยเปล่า
หนาวเลยครับแต่ว่าอากาศไม่ได้หนาวขนาดนั้น
เออแต่ว่าเราเนี่ยแต่งหนาวเต็มที่
แต่มีความหนาวแต่มีความไม่หนาวเหมือนกัน
เอ๊ะ
เอ๊ยยังไงต้องไปดู
ก็แสดงว่าอันนี้มีหลายเพลงซีรีส์นี้มีหลายเพลง
มีเมื่อวานถ่ายไปเพลงเดียวครับแต่ว่าจริงเพลงเนี้ย MV เนี้ยมันจะมีความเชื่อมโยง ไปสู่ทุกสิ่งอะไรบางอย่างอยู่นะครับต้องลองดู
อ่าฮะพิเศษแน่นอน
ใช่ครับผม
แล้วภาพยนตร์ล่ะคะ
ภาพยนตร์ก็เหลือเดือนหน้าไปถ่ายก็จะจบภายในเดือนหน้าครับผมแต่ว่าคือเดือนหน้าก็คือเต็มเดือนเลยทั้งเดือนเราก็ไปอยู่คือนี่คือโดนแดดเผาผลาญมากตอนไปดอยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบมีความเป็น exotic มันมีความเป็นไทยแบบจัดๆอะไรเงี้ยเราก็จะได้ความเป็นแบบอะไรตรงนั้นอ่ะซึ่งผมชอบมากๆมันมีความแบบ คือเรียก culture อยู่ในสายเลือดอะไรเงี้ยในหนังเรื่องเนี้ยนะแต่ในขณะเดียวกันก็เล่าเรื่องที่ modern มากๆเหมือนกัน
แล้ว character เราในเรื่องเป็นยังไงบ้างคะ พูดได้หรือยังพูดได้หรือยัง
character พูดไม่ได้แต่ว่า feeling จะ dark dark หน่อยมันจะมีความ dark มันจะมีความสู้อะไรบางอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งอะไรบางอย่าง
เพราะหนุ่มแสนดีไมโครเวฟก็คือไม่เห็นแน่นอนในนี้
ไม่มีเลยครับผมอันนี้คือ dark สุดๆเลยฮะ
อ๋อก็ท้าทายเรา
ก็ท้าทายแล้วก็มันมีความแบบประเด็นสำคัญในสังคมที่อยากจะพูดถึงอะไรเงี้ยที่ผมอยากจะพูดถึงซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากที่อยากจะที่มีโอกาสได้พูดเรื่องนั้นในหนังเรื่องนี้
ก็เป็นสิ่งที่เจฟอยากจะได้เรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่
มันจะแบบว่าเราจะรู้สึกว่ามันแบบว่าเฮ้ยคนจะติดภาพเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะโดยปกติเราเป็นหนุ่มแบบอบอุ่น
ครับผม
เออ
ผมดูหมอบุญแล้วครับผมไม่ใช่นะฮะ
ตอนนี้ต้องอบอุ่นแล้วล่ะ
ผมไม่เป็นวายร้ายนะครับผม
เออ
เออ ผมว่ามันจะไม่ติดเลย มันจะไม่เห็นผมในเรื่องนี้เลย มันจะเห็นแค่ เกือบพูดชื่อแล้วตัวละครแล้ว มันจะเห็นแค่ ตัวละครตัวนั้นอะที่อยู่ในเรื่อง
กลัวคนจะเกลียดไหม
ไม่เกลียดหรอกครับ แต่เกลียดใครแล้วไปดูอีกทีว่าเกลียดใครในเรื่องนี้
เอ้ยเอาแล้ว
ครับ
เจฟถามเรื่องนี้นิดนึงสิแมวเห็นเรานี่คือเป็นแบบว่าพ่อหนุ่ม B2F เรื่องนี้เนาะรักแมวตอนนี้กี่ตัวแล้วคะ
ครับ 14ตัวแล้วครับตอนนี้
เรามีเวลาอยู่ไหมแมวคิดถึงไหม
ใช่ ไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับแมวเท่าไหร่เพราะว่า เราไปนู่นปีนี้นั่นบ่อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอ้อาจจะไม่ได้มีเวลาอยู่กับน้องมากแต่ว่า ก็อย่างน้อยก็ยังมีเวลากลับมาบ้างนู่นนี่นั่นบ้างอะไรเงี้ยก็ดีอะ
จะงอกอีกไหมคะจะงอกไปกว่า14
พอแล้วผมไม่ไหวแล้ว
แพ้จะแพ้หรือเปล่า
ไม่ไหวแล้วจริงๆยอมแพ้
เราแพ้อะไรเราแพ้อะไรเรื่องเนี้ย
คือผมแพ้ความน่าสงสารนะอย่างตัวล่าสุดอะไรเงี้ยเขาเป็นแบบแมวพ่อพันธุ์เอ้ยแม่พันธุ์ที่แบบพอเหมือนฟาร์มเขาใช้เสร็จอ่ะเขาก็ทิ้งมันอะไรเงี้ยเราก็สงสารแล้วก็แก่มากแล้วหายใจก็ไม่สะดวกเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่มีใครรับน้องไปเลี้ยงแน่เลยเราก็รู้สึกว่าเออน่าสงสารก็เลยรับมาเลี้ยง
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือจริงๆแล้วคือแมวเราอะคือรับอุปการะซะส่วนมากใช่ไหมคะ
ทุกตัวครับ
ทุกตัวเลยไม่มี
ใช่มีแค่ตัวที่คลอดใหม่
เราซื้อเองเลยหรืออะไรเลยอะไรเงี้ยหรอทำไมอะทำไมเราแพ้อะไรขนาดนี้พี่เจฟ
ไม่มีซื้อผมไม่ได้ไม่เคยซื้อแมว ผมไม่ได้คือจริงๆผมไม่ได้อยากเลี้ยงสัตว์ แต่ผมสงสาร <laughs> ผมเลยเลี้ยงอะไรเงี้ยมันพอเลี้ยงตัวแรกปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นรู้สึกว่าเออมันมี feeling นั้นอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นเลี้ยงไปเรื่อยๆเลยทีนี้
เออคือแบบว่าพอเห็นอย่างนี้แล้วไม่ได้ต้องช่วยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าฮะแล้วแบบว่าคอเคลียร์ไหมแมวมาคอเคลียร์อะไรเงี้ย
อ๋อน่ารักมากคอเคลียร์ไม่ตั้งแต่ตื่นเช้าจนออกจากบ้านคืออยู่ทุกจุดของบ้านอะไรเงี้ย
เวลาแบบว่าเราแบบไปที่อื่นหลายๆวันคิดถึงไหม
ก็คิดถึงนะ
เราอยู่ด้วยกันบ้างอยู่ที่บ้าน
เราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันก็คิดถึงนะแล้วก็ใช้เวลาเขาอะพอได้กลับมาทีนึงอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดว่าไปหลายๆวันคิดถึงไหมมีตัวโปรดไหมคะ
ไม่เอาไม่พูดเดี๋ยวตัวอื่นน้อยใจ
เดี๋ยวอันนี้ปิดไม่ให้แมวตัวอื่นดู
<laughs> มีแบบ ไดจิมั้งเพราะอยู่ด้วยกันมานานมากอะไรเงี้ยเออเขาก็เป็นแมวคุณปู่แล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยที่เราแบบไปช่วยเขามาเองจากโดนหมาฟัดอะไรเงี้ยหน้าบ้านอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออผูกพันอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราจะรอดูว่าปีหน้าจะงอกเกิน
พอแล้วปีหน้าพอแล้ว
อ่ะไหนๆบอกว่าเตรียมมาอวยพร
ครับผม
แตกต่างกันเริ่มเลยค่ะ
ครับผมก็ แตกต่างคือให้บอกทีละอันแล้วก็ค่อยไปอย่างเงี้ยเหรอ เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆใน ปีใหม่ปีนี้นะฮะแล้วก็ขอให้กินเงินนะครับผมได้เงินนะฮะแล้วก็ได้คนใส่ไปด้วยครับผมเฮ้ย นะฮะก็ขอให้ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรก็ขอให้สำเร็จแล้วก็ขอให้ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสื่อเองหรือว่าคนดูที่อยู่ทางบ้านคุณวันเสาร์เองก็ตามขอให้มันผ่านพ้นไปแล้วก็ขอให้ยิ้มได้ในทุกๆวันครับผม Happy New Year แล้วก็เขาดาวกันล่วงหน้าเลย3 2 1 0 Happy New Year ครับ
ฝากถึง inter fan หน่อยละกันค่ะ
อะไรนะครับ
อวยพรถึง inter fan หน่อย
So I just want to say Happy New Year to you all, and just want to say thank you for all your support. I wish you the best in everything that you do, and please enjoy your everyday life. And I And everything. Smile more and happy more in every day of yours and happy New Year.
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ